หวัดดีพี่น้องป้องปาย มาซื้อน้ำแข็งพี่น้อง มาซื้อน้ำแข็ง พู้นร้านเขาอยู่ทางพู้น พู้น พู้น ร้านเขา ได้น้ำแข็งมาถุงหนึ่ง มานาพี่น้อง นะ ท่งไฮ่ท่งนา มานา มานา โอ้ พุ้น พุ้น ยายการอยู่ทางพุ้น มาไฮ่มานาจั่งซี้แหละ หาปูหาปลา หาปูหาปลา มาไฮ่มานา ไสน้อ ได้บ่น้อ ไสล่ะปลา บ่ทันได้เห็นปลาอยู่บ่ <laughs> โอ้ ทางพุ้นมุดหาปลาพุ้น นั่น หว่านแหบ่
ครับ
โอ้ คนก็หากินหลายเนาะ
แม่น มันพุ้นต่างมาเล่นน้ำละ
แม่นอยู่ดอก เออ ทางพุ้นก็เต็มอยู่ ขี่รถมาก็ดี อันหาอยู่หากิน พามาเล่นน้ำ <laughs> โอ้ พามาเล่นน้ำ หาอยู่หากิน หว่านแห หมานบ่ หมานบ่
หมานบ่ได้
ปลาหยังล่ะ ปลาบู่
ปลาบู่ ปลาพี่อ้ายนั่นนี่
เออ
เอาละปลาบู่นี่
ปลาหยังก็ ปลาพี่อ้าย
เออ ปลาพี่อ้าย ปลาบู่
มันตัวน้อยโพด ต้องตัวใหญ่แม่ ต้มมันแซ่บ
ตัวใหญ่น่ะคืออยู่
เออ
อะไรก็บ่
ทางพุ้นก็มี ป่ากล้วยนะครับ โอ้ ทางหมู่เขาอยู่ทางพุ้น จั่งใดหมานวะ มิดบ่ <laughs> มิดอิ่มซิมเพิ่นว่า หว่านแห เพิ่นหว่านแหนะครับ เอ้ย มันหากิน กินหลายวันหยุดนะ วันหยุดเลย มาหาอยู่หากินหลาย พุ้น ทางพุ้นใส่มองแล้ว ฮะ โอ้ ต้นกล้วยนะครับ
นี่ลูกสาวใส่น้ำแข็งแน่
เอาครกมานะตำ
อันนี้ต้นมะพร้าว
ขอสักเครือหนึ่งตำเมี่ยง
ไม่ ต้นมะพร้าวคือออกลูกแนวนี้วะ
ออกแน่ มันขึ้นใหญ่ๆ เลย ใส่จักเทื่อละนี่ เทื่อเดียวนี่
เนาะ
จักหนัง
โอ้
สาม
ปลาซิวนะครับ ปลาซิว ไม่ใช่ปลาช่อนนะครับ นี่คือปลาซิว
เนี่ย เครือหนึ่งอะ ได้หวีหนึ่งอะตัด
โอ้ย ครกใส่แล้ว คือบ่พานเอามาซั่น ผู้หนึ่งไปส่งงานเนาะ มาแต่พู้นหวังเล่นพุ่น
แค่นั้นก็เต็มรถแล้วนะ
เออ
จะมาขนยังมาบุญ
อาแถวมาใส่อย่างนี้
นี่เด้ใส่
สร้างมาผิด อันนี้มันเป็นยอ
ก็นั่นละ
มันเป็นยอนี่ไง
เอามันขาดแล้วอะ
อันนี้มันเป็นยอ บ่แม่นไอ้
ยอละ มันว่าให้ลาก ให้ลากขาดบ่เหลือดอก
ยังไง
เขาก็เฮ็ดลาบยอคือเขาอะ ไอ้โยกยอ
แล้วไม้อะ
ไม้หาเอา
เออ ไว้โยกยอเอานี่
มันเป็นยอเนี่ย
เดี๋ยวมันจะขาด อย่าไปลากเด้อ ใส่ม่องเอา
โอ้ย บ่เหลือดอก ขาดมุนหมดเลยหมดเลย
เฮ้ย ไปลากมันก็เรียบร้อยเบิดตัว เข้าไว้ยก
ไอ้แล้วไปเอาปลามาลงนี่ไง
ฮะ
ปลานั่นน่ะ
อ๋อ ไอ้สลัดปลาใส่นี่ใช่ไหม เออ ความคิดใครว่าดีจัง ความคิดใคร โอ้ย เหรอ
โอเคครับผม มาอยู่หากินอยู่
เอาแล้วก็ไอ้
บ่หาแล้วอะ